ย้อนชมภาพความงามของสาวงาม ห้าสิบสาม คน Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ที่มาประชันสวยในรอบชุดประจำชาติ ก่อนรอบตัดสิน Final Competition คืนนี้ ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม หรือ MUT สองพันยี่สิบสาม รอบตัดสิน Final Competition คืนนี้วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปคลิกชมสดและชมสดทางหน้าจอ พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก ที่ถ่ายทอดสดจาก เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์งามวงวาน ย้อนชมภาพความงามของสาวงาม ห้าสิบสาม คน Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ที่มาประชันสวยในรอบชุดประจำชาติ National Costume เมื่อคืนวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาที่แสดงถึงเอกลักษณ์วัฒนธรรม และรายละเอียดของประเพณีในแต่ละจังหวัดที่ถูกนำมาเล่าผ่านเนื้อผ้าซึ่งไฮไลท์สำคัญของการประกวด โดยชุดประจำชาติที่ถูกเลือกจะนำไปเฉิดฉายอยู่บนเวที Miss Universe ที่ประเทศเอลซัลวาดอร์ สำหรับการประกวดรอบชุดประจำชาติ แบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ กลุ่มได้แก่แรงบันดาลใจพระราชนิยม แรงบันดาลใจยุคสมัย รัชสมัยของไทย จุลภาค แรงบันดาลใจชุดไทยท้องถิ่นนิยมและแรงบันดาลใจประเพณีศิลปวัฒนธรรมและการแสดงของไทย โดยคณะกรรมการผู้มีความเชี่ยวชาญจะคัดเลือกชุดประจำชาติทั้งหมด สิบ ชุดเพื่อให้ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม สวมใส่ Top สิบ ชุดประจำชาติสำหรับ Top สิบ ชุดประจำชาติที่ผ่านการคัดเลือกให้เป็นผู้ท้าชิงตัวแทนชุดประจำชาติไทยในการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ที่ประเทศเอลซัลวาดอร์ได้แก่ เอ็ม ยู ที สี่สิบแปด เชอรี่จัญญาต้นงามจังหวัดมหาสารคามชุดนบเถิงแถน เอ็ม ยู ที ศูนย์สี่ วีนาปวีนาสิงห์ทกวานจังหวัดภูเก็ตชุดบุปผาราชินีศรีศิวาลัย เอ็ม ยู ที ยี่สิบห้า น้ำอิงสุทธิดาเอียดปูจังหวัดนครศรีธรรมราชชุดนครหัตถศิลป์ เอ็ม ยู ที สี่สิบเจ็ด กรองทองกรองทองจันทรสมโพธิจังหวัดพิษณุโลกชุดโสกัน เอ็ม ยู ที ยี่สิบเอ็ด โบอิงธนพัฒน์มงคลจังหวัดสกลนครชุดครามซิลสีวาลี เอ็ม ยู ที สามสิบเอ็ด แอนแอนโทเนียโพซิลจังหวัดนครราชสีมาชุดอโยธยาอมรานิรมิต เอ็ม ยู ที สิบเจ็ด เคที่แคทรีนาลลิตาคอสทรูคอฟจังหวัดกาญจนบุรีชุดกาญจนเบญพาด เอ็ม ยู ที สิบแปด พิงกี้กันนิกาเสงี่ยมงามจังหวัดลพบุรีชุดอรุณราชนารีสตรีศรีสยาม เอ็ม ยู ที ยี่สิบ แจสซี่กิรณาจัสมินชูเทอร์จังหวัดแม่ฮ่องสอนชุดเดอะ เค ไอ อาร์ เอ เอ็น เอ เอ็ม ยู ที ยี่สิบเจ็ด นลินทร์ ฉัตรนลินทร์ โชติจิรวราฉัตรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุดเทวสตรีศรีอโยธยา โดยช่วงท้ายของการประกวดมีการประกาศรางวัลพิเศษรางวัลชุดไทยทั้งหมด ห้า รางวัล โดยมีนายประกอบ เผ่าพงศ์อธิบดีกรมหม่อนไหมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลประกอบไปด้วย Traditional Textile Award ชุดผ้าไทยโบราณที่ใช้ในงานพระราชพิธีสำคัญต่างๆ หรือชุดสำหรับเจ้านายชั้นสูงได้แก่ เอ็ม ยู ที สี่สิบเจ็ด พิษณุโลกกรองทองจันทรสมโภชในชื่อชุดโสกัน และออกแบบโดยชวันชัยอรชร Cultural Textile Award เป็นชุดผ้าไทยที่แสดงออกถึงวัฒนธรรมดั้งเดิมสำหรับใส่ในงานประเพณี งานพิธีกรรมของแต่ละท้องถิ่นได้แก่ เอ็ม ยู ที สี่สิบแปด มหาสารคามเชอรี่จัญญาต้นงาม ในชื่อชุดนบเถิงแถน และออกแบบโดยธีรวัฒน์เจียงคำ Innovative Textile Award เป็นการนำชุดผ้าไทยพระราชนิยมมาประดิษฐ์ ตกแต่ง ประดับประดาด้วยเทคนิคต่างๆตลอดจนการประยุกต์ใช้นวัตกรรมที่แสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์ ได้แก่ เอ็ม ยู ที สิบเจ็ด กาญจนบุรี เคซี่แคทริน่าลลิตาคอสทรูคอฟในชื่อชุดกาญจนเบญพาดและออกแบบโดยที ผาสุข Sustainable Textile Award เป็นการนำเศษขยะที่เกิดจากสิ่งทอหรือกระบวนการทอมาทำเป็นชุดพระราชนิยม เพื่อส่งเสริมการลดของเสียและต่อยอดการพัฒนาอย่างยั่งยืน ได้แก่ เอ็ม ยู ที สิบหก สงขลา จอยสจีคันธยสงฆ์ในชื่อชุดทอแสงแยงเงาและออกแบบโดยเขมเขมมรินโชติภาเจริญการไทยรอยัลลี่เบสโตเวทเทคไทยอวอร์ดเป็นชุดไทยพระราชนิยมที่แสดงออกถึงเอกลักษณ์เฉพาะตัวของความเป็นไทยซึ่งเป็นชุดที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงทรงฉลองพระองค์ชุดไทยแบบต่างๆในระหว่างการเสด็จเยือนนานาประเทศเพื่อบ่งบอกถึงความเป็นชาติไทยได้แก่ เอ็ม ยู ที ศูนย์สี่ ภูเก็ต วีนาปวีนา สิงห์ทกวานในชื่อชุดบุปผาราชินีศรีศิวาลัยออกแบบโดยดอกเตอร์สารสุดเกตห้องเสื้อวนชกอูตร.